เริ่มใหม่นะคะ
ไม่บอกเขาใช่ไหม
วันนี้
แม่พวกกะไห้ไปนำ
เมืองนะคะเห็ดห่อ
หมู
หมูเห็ด
หมูห่อ
ห่อหมูนี่น้ำจิ้มเพิ่น
การกวาดกล้องแล้ว
อันนี้นะคะ แล้วแล้วแต่จะกินนะคะ อันนี้อะไรครับ
อันนี้ หมูห่อเห็ด ซอสหม่าล่าครับ
ครับ โอ้โหตัวแสบเลยค่ะ แต่คนย่างนี่
คนย่างไม่ผ่านครับ
อืมคนย่างนี้ก็หน้าตาดีนะคะ
เออ
พูดตาดี ตาดี
เป็นตาดีเยอะ
อยากกินน้ำเลย
บางที่ราคาผักหมาล่ากินกับหอมเปรย์
<laughs>
สะระแหน่
ของ
ผักกาด
นี่แหละบันทึกตรงนี้แหละ
ห่อ บางได้ค่ะนี่เพิ่นห่อ
ของเป้
เพิ่นห่อค่ะเพิ่นห่อเพิ่นจะย่างไว้บานนี้ก็หน้าที่เฮาเด้อค่ะบานตอนนี้กิน กินอย่างเดียว นี่ค่ะ เมนูค่ะ แต่ว่าหน้าแม่ค้าบ่เฮ็ดนี่มึงบ่ได้เด้อค่ะเพิ่นโอ้รับบ่ได้คือกัน
พูดได้
นี่ค่ะ
คือที่หมกเกิดผู้ชายนี่แหละเป็นแบบ
โอ้
นี่ค่ะเมนู ว้าว กินนำกันนะคะแซ่บๆค่ะ สวัสดีค่ะ